สวัสดียามแลงครับ เอฟ ซี พี่น้อยครับ ต้มเอ็นไว้นิ่มแล้วนะครับเนาะเป็นเอ็นแก้วครับนี่ ซื้อลูกตาวังทองมาวันปูดแล้วครับ วันนั้นก็ยำใส่พริกลาบไปแล้วรอบแล้วนะครับเนาะ วันนี้ก็ยำแถม เอาให้แม่ครัวเห็นจังหน่อย ยกคูก่อนยกคูก่อนเดี๋ยวมันจะได้เนี่ยลำลำ มีพริกลาบไปหน่อยเรียบร้อยแล้วติดห่อติดแฮนไว้ครับมันยากนะครับเนาะอันนี้ก็เหลือน้อยเดี๋ยวดู กินมัน ผักป้อมใบหอม ผักไผ่หอมดวนครับ เต้าอี้ล่ะครับ ต้มเปื่อยๆ เคี่ยวบดีกับม่อมแม่มม่อมแม่มมาบหรือเนาะ <laughs> อิ้ว นะครับโอ้เหมาะครับ เป็นเมนูที่เนี่ยมันขนาดครับ เป็นน้อยเนี่ยมันขนาดแล้วก็ล้ำครับมักขนาด เมนูนี่นะ ต้มเหมือนๆครับ เหล้าเบียร์นี่นะถ้าเวลาเมียถอกฮื้อนะ มันจะล้ำกว่าปกติหน่อยนะ
เออที่กรุงห้องแต่ละ
ขนาดนั้นซาไปแกงแค่เป็นซาวนะ ที่กรุงห้องเศร้าอยู่นะ ยายเอาสักแก้วบ่ เอาสักแก้วบ่ <laughs> เลือดลมเตียวดีนะยาย ช่วงที่รอคอยอัน เอ็นเปื่อยครับ
ขอเผ็ดเผ็ด
ถึงเครื่อง หอม ลาบกับเหมาะ
แซ่บ ล้ำ ใส่ผัก
ปรุงมาเลย ผักไผ่หอมดวนใส่เข้าไปครับพริกลาบใส่เข้าไปเติมกับน้ำปลาครับใส่ชูรสตอนนั้นล่ะครับ มีพริกลาบเป็นได้แล้ว ทำได้หลากหลายเมนูนะครับเนาะ โอ้เหมาะขนาด เอฟ ซี ไปได้ครับดู เอา อันนี้ขนาด ซับมาใส่ซับมาแกงแค่แต่ว่าแล้วนะ ห้องเศร้าอยู่นะครับ เหมาะครับ เอฟ ซี พี่น้อยครับเหมาะขนาดโอ้เป็นเมนูที่ไม่ได้มักและกันเนี้ยมันที่สุดนะครับ จัดงามขนาด บ้านเราเริ่มเย็นน้อยซ้อยแล้วนะครับแม่เจ้าแม่วันแม่เจ้ามา ฟังเสียงจี้กุงด้วยครับ เสียงจี้กุงห้องเศร้าแล้วนะครับ มาครับ เอฟ ซี ปี่หน้อยครับมากินข้าวด้วยกันครับ เป็นเมนูที่ปี่หน้อยมักขนาดครับนี่มันเหมาะแต่แต่นะครับ เมียถอกเฮือมันก็ตึงล้ำเนาะเบียร์นี่ มันมันมัน กินสองเราแหมแล้ว สุดยอดครับมาเด้อครับมากินด้วยกัน เหมาะขนาด โทษโทษสุดยอด มันเป็นสุดยอดแต่แต่ มันกินกับแก้มผ้า
โอ้ก็ได้เป็น อร่อย อืมสนุก ลำแต่ นึบนึบนึบงุบงุบงุบจะได้นะ นะ
เคี่ยวดีกับ กุบกับกุบกับเคี่ยวบอกใครดีกับหมับลื้นมาแม่มมาแม่มหมับลื้นเอาเนาะ
ตั้ม
จ้ะมา โอ้เหมาะ สุดยอด แม่แรงบอกใครก็ได้กินข้าวแล้วครับ กินข้าว ขับเดี๋ยวล้ำล้ำล้ำมันเจ้า
เผ็ด
อ้าวปะลำลาไปก่อนครับแล้วปะกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า